แม่กูเป็นคนไม่
ไอ้เหี้ยคาร์บอย เขามีนามว่า คาร์บอย เขายืนคู่กับคาเก ทั้งสองคนวัดกันเพราะว่าเขาแย่งเมียกัน เอ้าสี่เหลี่ยมลงมาแล้ว วันนี้เขาวัดสายตากัน โห โอ้โหอันนี้บ้านหรือไม้นี่ จังหวะนี้ เอา ตัดจบแบบละครไทย
กรอบโง่ๆ
We interrupt this program.
โอ้
This is a national emergency.
แต่ ท่อนไม้โง่ๆเอามาตั้ง
Important instructions will follow.
ตึกได้เหรอน่ะ
เออแบบ เขากำลังกินอย่างมั่นนะอย่างมั่น เฮ้ยเฮ้ยต้องหยิบต้องหยิบต้องหยิบหยิบต้องหยิบ จังหวะนี้ต้องหยิบหยิบอาหารหยิบอาหารหยิบให้หมด มีอะไรให้หยิบหยิบให้หมดอะตอนนี้ โอ้ ตอนนี้หยิบให้หมดหยิบให้หมดปีนโต๊ะเลยปีนโต๊ะ หยิบน้ำหยิบ bandage หยิบอะไรมาให้หมด bandage มันเปลืองช่องชิบหาย จังหวะนี้จังหวะนี้ หยิบน้ำหยิบปลากระป๋องเปิดตู้เปิดตู้ หยิบปลากระป๋องไม่ใช่ดิอันนี้เขาเรียกว่าถั่วกระป๋อง เดินเข้ามาเจออะไรเจอ bandage เก็บมาเก็บมาเก็บก็เต็มแล้ว bandage แม่งมันอันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ ยี่อะไรวะเฮ้ยมีไฟฉายมีไฟฉาย เก็บอาหารเก็บอาหารโยโบโยโบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮะฮะ ฮะ ฮะ What the fuck
คือมันใช้เท้าเก็บด้วยเหรอทำไมมันมีสี่มุม
กูตาย เปิดมากูตายแล้ว
คุณฟ้าหรอ
จากที่เห็นตะกี้นี้นะ ประตูไม่เอาเข้าไปเช็ดไป เอา ประตูแม่งปิดตัวหน้าต่อตาเลย เขาเรียกว่า
ไม่ได้เลย
อะไรวะ
ไม่ได้
เขาคาร์บอยอีกแล้วคาร์บอย skip skip
สคริปต์กาบอยตึกห้าง
We interrupt this program. This is a national emergency.
เฮ้ย
Important instructions will follow.
ตะกี้เขาเรียกว่าโลภมากไงเก็บเยอะเกิน ดูว่านี่ speedrun bro เก็บให้หมดอะไรอยู่ในมือเก็บให้หมด มีอะไรเก็บให้หมดอะมีอะไรเก็บให้หมดอะ ห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดห้องนี้ ห้องน้ำมีสบู่ด้วยเอาสบู่มาทำไมวะ ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นมีอะไรเก็บไม้หมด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  ตะกี้โลภมากเกินตะกี้โลภมากเกิน ดูดูดูก็กี่ดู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  เราต้องอย่าโลภมาก เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อน ไม่อยู่ในห้องนี้เหรอ ไม่ยังไม่อยากโลภมากไง
รู้สึกกระเป๋าเนี่ยทำไมเห็นเหมือน ไฟฉายมีสองอันตอนที่พี่เปิ้ลเก็บอะ
มันสองช่องไง มันอันใหญ่ไงไฟฉายจีน
ไฟฉายจีนกับไฟฉายไทย ก็สีมันมีสองอันอะตอนที่พี่เปิ้ลเก็บ
ตอนแรกเก็บ bandage แรกนึกว่ามันมีสองอัน
ใครมันจะเอาไฟฉายไปไว้ห้องใต้บันไดวะเนี่ย
เฮ้ย เดินลงมาจริงเคยเอาลงไปได้ก็ เอาไปส่องไฟไง
เออ
ไม่อ่านอะไรเลยกดข้ามอย่างเดียว
ห้องเก็บของเอาไว้เก็บใส่ เอาไว้เก็บ
อันนี้ค่า stat คือตอนนี้ยังไม่ง่วงอยู่ชิวๆ โอ้โหมีช่องแอร์ใครจะเข้ามาฆ่ากูวะ อ๋อ
หนู
กับดักหนูไม่ได้เอามาไม่ได้อะไรมาเลย
ต้องผูกมิตรกับหนูอย่างเดียว
ต้องผูกมิตรกับหนูด้วย เฮ้ยยังไม่ทันอาบน้ำปิดปิดปิด น้ำแม่งเปลืองเอาปิดดิ หลังจากที่เอามาเมื่อกี้อะ กดตรงไหนต่อทีนี้ report อีคลิปอะไรอ่ะ กิ่งไม้เฮีย
เจอศัตรูเจอเอเลี่ยนข้างนอกก็เอากิ่งไม้ไปฟาดนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คุณยาเฮ้ยคุณยาย โอ้
ยาย
เอาไหมคุกกี้เอาไหมเขาให้คุกกี้เอาเหรอ โอ้กูอิ่มเหรอกูอิ่มคือกูแย่งคุณยายกิน เอ้า ห้องน้ำรั่ว คอมพิวเตอร์วะเที่ยววะ เนี่ย ก็แค่นี้ อะไรอะยี่อะไรเราไม่ได้ดู What the fuck 4 3 4 1 2 3 4พี่จะกดตรงไหนต่ออะไม่รู้อะ อ่ะเสร็จแล้วเฮ้ย ไม่ธรรมดา
คุณพ่อมันง่ายขนาดนั้นเลย
เออทำท่อมันง่ายขนาดนั้นแหละ ตอนนี้เราหิวข้าวไม่ได้หิวขนาดนั้น
แต่แค่ตัดท่อทิ้งแล้วก็ปล่อยน้ำ
ดูช่องแอร์เฮ้ยเจอหนู
เราไม่ได้ออกไปสำรวจเอากับดักหนูมาดิ
เอาเราจะกินยังไงทีนี้
ปีข้าวอะไรมาได้หนู
อย่าให้รู้นะว่าหนูขโมยอาหารนะกูจะจับหนูกิน เป็นอาหารสำรอง สลีป
ขายาว
อุ้ยหนูพูดถึงก็มาไม่ เจอดิเจอดิ
กิ่งไม้พลังของกิ่งไม้
เอ้าตายเหรอโคตรกระจอกว่ะ
ทุกครั้งที่สู้กับตัวอะไรอยู่บนหัวมันแล้วมันจะโจมตีไม่ได้เรา
ก็ไม่ได้มีอะไรในคืนนี้อันนี้เดย์3เปิดคอมดูเฮ้ยคอมมีจดหมาย ให้กูจะให้กูทำ อะไรวะ มันเรียกว่าอะไรวะ มันรู้อะทั้งแม่ง มีกล้องวงจรปิดด้วย เฮ้อ
ตัวใหญ่
บนบ้านกูไม่ได้มีแค่คนมียันตัวแปลกๆเดี๋ยวลงมาเด้ลงมามีไม้เด้
มันคือตัวเอียงนี่
เฮ้ยไปแล้วเข้าคอมไปแล้วเข้าคอม ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่นี่มันอยู่นี่ ตัวอะไรวะ ก็จิ๋วดิ
อืม
โยโบ
โน้ตลง
กินเลยอ่ะคอมมันขึ้นแจ้งเตือนอะไรไม่รู้อ่ะอ่านคัมภีร์ไบเบิล ไวรัสเข้าเหรอ ก็ไม่ใช่ อะไรอ่ะอันนี้เกมเหรอ
เกม
เอาเกมอะไรวะไอ้มีอีเมลเข้ามา โอ้โห มันคือเพื่อนมันคือครอบครัวกูเหรอวะ อันนี้ครอบครัวกูเหรอ ครอบครัวกูเหรอวะครอบครัวกูไม่เคยเจออย่างสี่ ตอนแรกนึกว่าวันสิ้นโลก อันนี้เจอวันสิ้นใจสักที เตสี่แล้วครับพี่น้อง อะไรอ่ะมันบอกว่าคอมมีปัญหาอะไร อันนี้อะไรอันนี้ขยะ
ไป แต่นี้ขยะต้องเล่นเกมด้วย
ต้อง เฮ้ย กูโคตรภูมิใจ อะไรอะนาฬิกาแจ้งเตือนตกใจเสมอ กินข้าว ได้เสียงเหมือนมีอะไรลงมาไม่รู้เว้ย โอ้ไอ้ที่นี่แมงมุมเลยไม่ใช่หนู
บอกแล้วว่าต้องพูดกับแมงมุม
พุทธก็ใหม่มี กล้องวงจรปิดไอ้นั่นก็ใหม่อยู่ชิบหายแล้ว แมงมุมมาแมงมุมมา
อ้าว แมงมุม
เอาจริงๆนะเกมที่นี่ก็น่าเล่นกว่าเดิมโอ้ไวรัสเข้าคอม It's mine มาเก็บขยะต่อ
เออซื้อหาไป แต่มึงเก็บเข้าดีๆไม่เป็นเหรอทำไมมึงต้องเล่นเกมด้วย
จริง ทำไมเหมือนมันมีตัวอะไรเดินผ่านท่อตลอดเลยเว้ย โอ้โหโคตรภูมิใจกูเก็บขยะได้ยัดไหมดี Day 5 เราต้องการอะไรต้องการกินน้ำน้ำอยู่ไหน ไม่ได้เอาน้ำลงมาก็เอาน้ำลงมาอยู่หน้า อะไรอ่ะฟอร์มเช็ดให้นอนเหรอ ให้แดกน้ำอ่ะ ให้ขึ้นไป แล้วขึ้นไปได้ไงทีนี้ มันคิดอะไรอยู่ให้ขึ้นไป ตอนเปิดกล้องวงจรปิดเจอตัวอะไร เจอเป็นตัวเลยเอา อ๋อซ่อมไม้ข้างบนไม่ได้เอาไม้มา
ไม้มาแล้วมันซ่อมได้เหรอเนี่ย
อ้าวทำได้กับวะ
มันแง่ไม้อีกส่วนหนึ่งมาซ่อมไม้อีกส่วนหนึ่ง
ซ่อมไม้ซ่อมไม้ซ่อมกันอย่างนี้เหรอวะ อันนี้คือเราง่วงนะเราก็จะนอนเลย ฮะแกกระโดด แกกี่ตัวนี่นับแก่เหรอ
ก็จะนอน
กูตื่นมาแล้วมันมีตัวนั่นนะ ไวรัสจะเข้าเครื่องอยู่เลย น่ามีอีเมลส่งมา2อีเมลไม่ได้ดู
ดูรูปครอบครัวเลย
เฮ้ย พูดดูภาพครอบครัว อันนี้หนูอันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ถ้ามันเป็นตัว อันนี้แมงมุมมาเป็นคู่เลย
รู้ทำไม พัดลมมันไม่ค่อยเย็น
ทำไม
มันเย็น
ห้องมันอับไงพัดลมมันเลยไม่เย็น
นิดนึงอีกส่วนหนึ่งมันร้อน
สวัสดีจริง7 วันอ่ะตอนนี้คือ7 วันคือไวรัสเข้าเครื่องอ่ะจะทำไงทีนี้ ฮ่าอะไรอ่ะ ไม่รีเซ็ตคอมพิวเตอร์เหรอ อ๋อมีคนมาหาโอ้ยหนู แมงมุมมันมากันจังเลย
ไม่ได้มันจะบุกบ้าน
ดีใจจังครับ
แมงมุมที่ไหนมันใหญ่เท่าคนวะ
เออมันใหญ่ทุกคนเลย ตายแล้วเว้ย เอากด open ดิ โหหิวเลือดมันเห็นได้เอามาไหมนี่ อ่ะอันนี้เอามาอยู่ เอากูตายกูโดนช็อตตาย What the fuck